สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ ก็ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภนั้นก็มีผลประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จะอยู่ประมาณหนึ่งเดือน การพยากรณ์ก็จะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนั้นก็สามารถเข้ามาเช็คดวงชะตาได้นะคะ ดวงชะตาโชว์มาว่าช่วงนี้คุณจะได้รับเกียรตินะคะ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะใจร้อน ทำอะไรมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะ ลงมือทำ หรือเป็นช่วงที่จริงจัง ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากเป็นพิเศษนะคะ หรือจะเรียกได้ว่าคุณจะ ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ ไม่ชอบการบงการ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ หรือจะเรียกว่า คุณจะแข็งข้อแรงใส่ คนที่ คอยจ้ำจี้จ้ำไชคุณด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆในด้านของ งานนะคะ มีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้น คุณจะมีพรสวรรค์ทางการงาน มีศักยภาพ ในเรื่องของงานนะคะ หรือมีความรับผิดชอบใหม่ๆทางการงานเข้ามานะคะ มีโอกาสได้งาน งานใหม่ หรือว่ามีโอกาสขยับขยายกิจกรรมทางการงานบางอย่างให้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือการงานที่ทำอยู่มันมีความ มั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือมีการแตกแขนงออกไป ขยับขยายออกไปนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสดำเนินการใดๆทางการงานแล้วสำเร็จตามที่คิดตามที่หวัง เรียกได้ว่าคุณจะขยันขันแข็งในการทำงานมีความทะเยอทะยาน มากเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะ แต่ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ต้องระวังในเรื่องของการวิวาทะกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวด้วยนะคะ หรือมีการมีปากเสียงกับ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือมีโอกาสที่จะ มีการ ถูกตำหนิติเตียนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายด้วยนะคะ จากผู้มีอำนาจนะคะ มีผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีขั้นมีตำแหน่งสูงกว่าเขาเพ่งเล็งคุณ ด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เจ้าชะตามีโอกาสมีลาภผล มีโชคบางอย่างเข้าเข้ามาโดยเฉพาะโชคเรื่องงานหรือโชคในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือมีโอกาสได้ของมีค่านะคะ ของถูกใจ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะพัฒนาตนเองด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีพฤษภนั้นคุณมีโอกาสได้ฝักใฝ่ธรรมะมากขึ้น ไหว้พระสวดมนต์นะคะ เข้าใกล้ศาสนามากขึ้น สนใจในหลัก หลักธรรมคำสั่งสอนมากขึ้นนะคะ หรือว่าทำบุญมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ย มีโอกาสมีโชคในด้านของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เจ้าชะตาสามารถที่จะสร้างลาภผล ในเรื่องของการงานการเงินให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นกัน มีโชคจากการเสี่ยงทาย หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณมุ่งหวังที่คุณปรารถนาเนี่ย สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ คุณมีโอกาสที่จะทำมัน เป็นไปตามที่คุณปรารถนาได้นะคะ ขอเพียงมีความทะเยอทะยานในสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะคะ มีโอกาสมีโชคในด้านของการค้าการขายด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจ้านายใหม่ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือมีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ แล้วก็คุณนั้นก็จะเป็นที่พึ่งให้กับ ญาติพี่น้อง หรือเป็นที่พึ่งให้กับ คนในครอบครัวของคุณได้ด้วยเช่นกัน หรือเรียกได้ว่า ญาติพี่น้องคนในครอบครัวให้การยอมรับนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ คุณจะมีเครดิตใน แวดวงที่คุณอยู่ในสังคมที่คุณอยู่ด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงชะตาโชว์มาอีกว่าในเรื่องการเงินการทองช่วงนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะคะ มีโอกาสเก็บเงินหรือเก็บทรัพย์สินที่หามาได้เนี่ยเก็บไว้ไม่อยู่ มีโอกาสมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอน ในเรื่องของการเงินการทองออกไปนะคะ มีโอกาสเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพ หรือ มีโอกาสที่จะถูกโกงเงินเกิดขึ้น เช่นถ้าให้ใครหยิบยืมเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกโกง ถูกหลอกในด้านการเงินการทอง ยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องเงินเรื่องทองจะมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน มีคน support ในเรื่องของเงินนะคะ มีคนหยิบยืมเงินให้ หรือคุณมีที่พึ่งทางการเงินก็ได้นะคะ ซึ่งจะมาจากตัวบุคคลหรือมาจากสถาบันทางการเงินก็ได้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่า มักมีรายจ่ายเข้ามาอยู่เป็นเนืองๆนะคะ หรือมีเหตุให้ต้องจ่าย มีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงก็ได้นะคะ แต่ยังดีที่มีมีเงินให้ได้จ่ายนะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ก็คือคุณจะมีเงินเข้ามา และ ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เป็นไปได้ชาวราศีพฤษภควร เรียกว่าถ้ามีรายจ่ายที่จำเป็นหรือเป็นประโยชน์กับตัวคุณเนี่ย ก็ให้เสียไปในณจุดจุดนั้นก็จะแก้เคล็ดเป็นดวงชะตานะคะ เป็นตามดวงชะตาเกิดขึ้น แล้วก็ดวงห้ามไม่ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ต้องระวังของมีค่าของสำคัญหาย ถูกขโมยเงินหรือทรัพย์สินที่มีค่าเนี่ยมันมันถูกขโมยไปได้ด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ระวังมีปัญหาในเรื่องของ เพื่อน มีโอกาสมีศัตรูที่เกิดจากคนใกล้ตัว ถ้าในเรื่องของการทำงานเนี่ยแน่นอนดวงบอกว่าจะมีศัตรูจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานจะคอยจ้องจับผิดจะคอยอิจฉาริษยาคุณ นะคะ แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่จริงใจ มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงเกิดขึ้นได้ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีความขัดแย้ง มีการวิวาทะกับเพื่อนร่วมงาน หรือมีปากเสียงกับเขาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีพฤษภมีโอกาสดีๆ หรือมีมีโอกาสมีโชคในด้านของอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ มีโอกาสได้บ้านที่ดิน ได้หลักทรัพย์ ได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกิดขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสไปที่ตัวคุณเองมากขึ้น คุณจะดูดูจิตเขาเรียกดูใจตัวเองมากขึ้น โปรแกรมจิตจิตตัวเองในด้านบวกๆมากขึ้น คุณจะไม่ไม่ดูชีวิตคนอื่น คุณจะมองแค่ชีวิตคุณอย่างเดียว โฟกัสที่ชีวิตคุณ แล้วก็คุณจะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีมีความ โชคดีในด้านของ อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ หรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีกุม จะมีเหตุให้คุณดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานแล้ว สำเร็จตามที่คิดตามที่หวังเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยว หรือดำเนินการบางอย่างในเรื่องของ หลักทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ด้วย ต่อมา ถ้าพูดถึงในเรื่องความรัก คนโสดมีโอกาสเจอใครบางคนที่เข้ามาจากทางการงาน พบรักจากที่ทำงาน หรือพบรักจากคนที่มาจากสายงานเดียวกัน กลุ่มงานเดียวกันเกิดขึ้น หรือเพื่อนร่วมงานบางคนแอบชอบคุณอยู่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คนมีคู่มีโอกาสมีโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันกับคู่ของคนรัก เกิดงานร่วมกันกับคู่ มีงานทำร่วมกันกับคู่เกิดขึ้นนะคะ มีคู่แล้วก็รับผลทางการงานด้วยเช่นกัน แล้วก็หลักๆแล้วจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้วันนี้ สวัสดีค่ะ